ราคาทองคำล่าสุดเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญสำหรับนักลงทุนและผู้สนใจตลาดทองคำทั่วไปวันนี้เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงล่าสุดของราคาทองคำและวิเคราะห์ทิศทางในสัปดาห์นี้มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในอดีตไม่นานมานี้ทองคำได้มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจกับการปรับตัวขึ้นไปยังจุดสูงสุดใหม่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญแต่ก็ไม่ครั้งเดียวกันการขายทำกำไรที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นได้ส่งผลให้ราคาทองคำลงมาอีกครั้งและตั้งฐานใหม่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าเป็นการปรับฐานราคาตามปกติแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในภายหน้าเนื่องจากเฟดมีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งในปีนี้ซึ่งส่งผลให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยและเฟดต้องใช้การผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ Goldman Sachs ก็มีความเชื่อมั่นว่าราคาทองคำจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปยังระดับ สี่พัน ถึง ห้าพัน เหรียญในภายหน้าซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนเฝ้าดูกันอย่างใกล้ชิด สำหรับสัปดาห์นี้ MTS Gold กล่าวว่าราคาทองคำตลาดโลกมีแนวรับหลักที่ สามพันหกร้อยสิบ เหรียญและมีแนวรับถัดไปที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญแนวต้านหลักอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญและแนวต้านถัดไปที่ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญ สำหรับราคาทองคำในประเทศไทยมีแนวรับที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำและแนวรับถัดไปที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย เหรียญแนวต้านหลักที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำและแนวต้านถัดไปที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำในสัปดาห์นี้เราจะต้องติดตามข้อมูลสำคัญต่างๆที่ส่งผลต่อราคาทองคำ ดังนี้ ค่าเงินบาท ค่าเงินดอลลาร์ ราคาน้ำมัน ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐเช่น Flat Manufacturing พี เอ็ม ไอ Flat Services พี เอ็ม ไอ Final จี ดี พี คิว คิว และ Case Price Index M ความคิดเห็นของประธานเฟดสาขาต่างๆสำหรับราคาทองคำล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ทองคำแท่ง รับซื้อ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออก ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ขายออก ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท แต่นี่เป็นการวิเคราะห์และคาดการณ์เท่านั้นทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ตลาดและข้อมูลที่เกี่ยวข้องจึงเป็นไปได้ว่ามีความแตกต่างจากที่คาดการณ์ดังนั้นการติดตามข้อมูลและอัปเดตข่าวสารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุนและผู้สนใจตลาดทองคำเพื่อนๆที่สนใจตลาดทองคำมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงล่าสุดและวิเคราะห์ทิศทางในสัปดาห์นี้มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย